อัด What in my bag แต่สิ่งที่อยู่บนกระเป๋าก็คือ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้จ้า น้อง ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ โอ้ย Hi Welcome back to my channel นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันในคลิปแรก วันนี้จะมาทำแบบโอ้ยตามหัวข้อเลยนะ What in my bag back to school <laughs> วันนี้จะย้อนกลับไปเป็นเด็กนักเรียนนะคะ หรือว่าเป็นนักศึกษามหาลัยก็ได้ เพื่อนอยากรู้ไหมคะว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง คือสำหรับของชิ้นแรกในกระเป๋าเลยเลย กระเป๋าเราเลยก็คือ กระเป๋าเครื่องสำอางนั่นเอง อันนี้ซื้อมาจากร้านใน ไอ จี นะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าร้านไหน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะคะ อันนี้ทุกคนน่าจะชอบเป็นของ Clarins อะ Clarins หรือเปล่า อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางอะ แล้วก็มีแป้ง ในนี้ก็จะมีแป้ง แป้ง ครีมเภสัชแบบจิ๋วๆ มีลิปซอง อันนี้นำเหนือนำเหนือ กระจกแล้วก็หวี นี่จากโมชิโมชินะคะ กระจกหวี บอกเลยว่าคิ้วมาก น่ารักมากเลย น้องสองไร่สองทางแบบนี้นะ แล้วก็มี hand cream ด้วยนิดหน่อย นี่ตัวนี้ดีมาก บอกเลยดีมาก แล้วก็มีลิปอีกสองแท่ง นี่ สองแท่ง แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ยางรัดผม ไม่มัดผมนะคะ เพราะพอดีว่าเป็นคนผมยาว ค่ะ ต่อไป ในนี้ในกระเป๋าเราก็จะมี นี่ กล่องเก็บของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกแบบปุ๊กปิ๊กมาก แล้วก็เนี่ยเราก็ใส่ของไว้ในนี้ ใส่พวกคลิปหนีบกระดาษ ยางรัดผมหรือว่าเอ่อกิ๊บหนีบผมนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก น่ารักมาก เห็นไหม เห็นปุ๊บต้องซื้อปั๊บอะ Easter Bunny อะ มันน่ารักมากอะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าใส่เงินนะคะ กระเป๋าใส่เงินอันนี้ อันนี้ใส่เงิน อันนี้ใส่บัตรนะคะ กระเป๋าใส่บัตร พวกบัตรกดเงินบัตรอะไรต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะมีกระเป๋าเก็บหูฟังนะคะ ก็จะมีเอ่อกระเป๋าเอ่อหูฟังของ MacBook แล้วก็หูฟังโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไอเทมสำคัญที่เชื่อว่าทุกคนต้องมีพกติดกันกระเป๋าทุกคนเลยก็คือ ยาดมนั่นเอง อันนี้พกมาสองยี่ห้อเลยนะเนี่ย อันนี้แต่ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า หอมสดชื่นมากบอกเลยว่าคัดจมูกตัวไหนนะเนี่ยอืมโล่งเลย ดีมากนะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าชอบ ต่อไป ก็จะเป็นพวกหนังสือนะคะนี่ค่ะ หนังสือ โอ้ย แดดส่องอ่ะ อ่ะ ต่อไป เป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ ชีวิต เจ็ดสิบ คะแนนก็โอเคแล้ว ช่วงนี้อ่านเล่มนี้อยู่นะ ถ้าใครอยากให้อัปเดตหนังสืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ช่วงนี้อ่านเล่มนี้อยู่ ต่อไปเป็นปากกาสีแล้วก็สมุดโน้ต อันนี้จด planner นะคะ planner ของเราเอง ก็จะเขียน planner วันนี้กี่โมงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนะ จะ plan ไว้ เขียน planner ต่อไปกระเป๋าใส่ iPad น่ารักไหมคะทุกคนมันนุ่มมาก มันนุ่มแบบอุ้ยน้องน่ารักอะ่ะ แล้วก็คือชอบมากนะคะ แล้วก็เคส iPad เนี่ยใครอยากให้แปะลิงก์เคส iPad บอกได้นะคะ ก็ตั้งได้หลายระดับเหมือนกันนะ เดี๋ยวแปะลิงก์พิกัดสองชิ้นนี้ไว้ให้นะคะ ดีมาก ต่อไปเกือบสุดท้ายแล้วเกือบสุดท้าย แต่ไม่สุดท้าย MacBook นั่นเอง อันนี้ของเราเป็น Mac MacBook นะคะ นี่ แล้วก็ใส่กระเป๋าไว้เนาะ กัน กันกระแทกกันเปื้อนอะไรก็ว่าไปเนาะ นี่เป็น MacBook Air นะคะ MacBook เราก็จะเอาไว้ทำงานพวกเอกสารอะไรต่างๆนะคะ พวกพิมพ์เนาะ แล้วก็สุดท้ายสายชาร์จแบต งานยังไม่ได้หาอะไรมาเก็บให้มันดีๆเลยอะ เห็นคนอื่นเขาซื้อกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> เดี๋ยวจะจัดระเบียบใหม่ละกันอันนี้ สรุปว่าของ What in my bag ของเรา ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ นี่ฉบับแบบมือใหม่หัดใช้ YouTube นะเนี่ย <laughs> เพิ่งอัดคลิปคลิปแรกเลยนะเนี่ยจะบอกให้แบบเขินง่ายผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาเจอใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไก่ไดอารี่นะ
แล้วตัวนี้มานอนตรงนี้ตั้งนานแล้ว <laughs> เอ็นดูน้อง ไม่ลุกด้วยนะ สงสัยนุ่มเนาะ เนี่ย What in my bag จะพกไปไหนได้ไหมเนี่ย ตัวนี้เนี่ย อันนี้คือบรรดาของทั้งหมดนะคะ